คณะจากรัฐบาลไทยที่ไปส่งชาวอุยกูร์ที่จีนก็เดินทางกลับมาถึงไทยแล้วนะคะ เตรียมสรุปรายงานให้นายกรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้ ในขณะที่พันตำรวจเอกทวีจะนำคณะไปเยี่ยมในอีก 15 วันข้างหน้าค่ะ นายฉัตรชัยบางชวดเลขาธิการสมช.พลตำรวจเอกไกรบุญ ทรวดทรง รองผบ.ตร.พร้อมคณะที่เดินทางไปส่งชาวอุยกูร์ 40 คนกลับจีน เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยแล้ว และกำลังสรุปรายละเอียดภารกิจรายงานให้นายกรัฐมนตรีทราบ ในที่ประชุมครม.ในวันพรุ่งนี้ เพื่อยืนยันว่า 40 คนกลับบ้านอย่างปลอดภัยผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ รัชชาลีจันทร์ยอมรับว่าตลอด 11 ปีที่ผ่านมาเคยมีประเทศที่ 3 บางประเทศ ติดต่อขอรับตัวชาวอุยกูร์ไป และไทยก็ได้ส่งตัวให้แล้ว แต่จากนั้นมา 40 กว่าคนที่ตกค้างก็ไม่เคยมีประเทศไหน ประสานงานทางการทูตผ่านกระทรวงการต่างประเทศเป็นลายลักษณ์อักษร เพื่อรับตัวชาวอุยกูร์กลุ่มนี้นอกจากประเทศจีน พร้อมกับย้ำว่าเรื่องการส่งตัวครั้งนี้เป็นการดำเนินการระดับรัฐบาลกับรัฐบาลเท่านั้นที่ต้องตกลงกันผ่าน UNHCR ขณะที่สถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยก็ยืนยันว่าชาวอุยกูร์ที่ทางการไทยส่งกลับจีนเป็นผู้ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ซึ่งไทยดำเนินการส่งตัวกลับตามกฎหมาย และความร่วมมือภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศ ส่วนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนย้ำว่าไม่เป็นความจริง เพราะคนเหล่านี้ได้กลับไปอยู่กับครอบครัวแล้ว การส่งตัวกลับมีความโปร่งใส มีเจ้าหน้าที่ทั้งสองประเทศร่วมเป็นสักขีพยานด้วย ในขณะที่พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม อยู่ระหว่างการหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อกำหนดวันที่เหมาะสมเดินทางไปมณฑลซินเจียง เยี่ยมความเป็นอยู่ของชาวอุยกูร์ที่ส่งกลับไปว่าอยู่ดีมีสุขอย่างที่ทางการจีนสัญญาไว้หรือไม่ และเบื้องต้นจะมีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชและนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกรัฐบาลเดินทางไปด้วยภายในวันที่ 15ถึง 30 วันข้างหน้านี้ อย่างไรก็ตามในเอกสารที่สถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทย ส่งถึงกระทรวงการต่างประเทศ ลงวันที่ 7 มกราคมที่ผ่านมา ระบุเหตุผลการขอตัวชาวอุยกูร์ 45 คนว่า ทั้งหมดมีเพียงความผิดเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเท่านั้น ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมร้ายแรง ซึ่งกฎหมายจีนเปิดทางให้กลับไปใช้ชีวิตปกติที่จีนได้โดยไม่ถูกลงโทษ และฝั่งไทยก็สามารถส่งเจ้าหน้าที่ไปเยี่ยมบุคคลเหล่านี้ได้
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ